สมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านศาสตราจารย์ดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือกระทรวงอวนะครับท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรืองนะครับรวมถึงท่านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์บริการและคณะผู้บริหารของกรมวิทยาศาสตร์บริการทุกท่านนะครับในการประชุม ความร่วมมือนะครับครั้งสำคัญระหว่างสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยกับกรมวิทยาศาสตร์บริการ ในการที่จะ transform เอส เอ็ม อี ทั่วประเทศนะครับเพื่อให้เกิดการ ถ่ายทอดเทคโนโลยีจากกรมวิทยาศาสตร์บริการไปสู่ ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทยทั่วประเทศนะครับก็จะเป็นภารกิจในการที่จะทำให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยฟื้นคืนชีพด้วยเทคโนโลยีนะครับที่กรมวิทยาศาสตร์บริการเนี่ยได้วิจัยและได้ศึกษามาเพื่อเป็นการต่อยอดงานวิจัยสู่เชิงพาณิชย์นะครับให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เนี่ย สร้างรายได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบธุรกิจของตัวเองนะครับในการพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการของ เอส เอ็ม อี ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องที่สองนะครับก็คือเรื่องของการ ตรวจวิเคราะห์ รับรองมาตรฐานนะครับ เรื่องของการบริการสอบเทียบนะครับเพื่อเป็นการยกระดับผู้ประกอบการ นะครับในการที่จะพัฒนาสินค้าของ เอส เอ็ม อี เนี่ยให้ดียิ่งขึ้นนะครับที่สำคัญก็คือกรมวิทยาศาสตร์บริการเนี่ยมีบุคลากรที่มีความรู้มีความชำนาญในการถ่ายทอดเทคโนโลยีต่างๆทั้งเกี่ยวเรื่องของ มาตรฐานของบุคลากรในห้องปฏิบัติการการรับรองห้องปฏิบัติการและรวมถึงเครื่องหมายมาตรฐานของ ดี เอส เอส นะฮะหรือกรมวิทยาศาสตร์บริการที่จะเป็นการยกระดับคุณภาพนะครับมาตรฐานสินค้าและบริการของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เนี่ยให้เป็นที่น่าเชื่อถือและไว้วางใจกับผู้บริโภคมากยิ่งขึ้นนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยทางสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยก็รู้สึกเป็นเกียรติและรู้สึกประทับใจในการที่ท่านรัฐมนตรี ให้ความสำคัญ กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และกรุณาให้การเชื่อมโยงครั้งสำคัญครั้งนี้เนี่ยให้เกิดขึ้นนะครับเพื่อที่จะเป็นการฝ่าวิกฤตเศรษฐกิจโควิด สิบเก้า ให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เนี่ยสามารถอยู่รอดนะครับ อยู่เป็น อยู่เย็นและอยู่ยาวด้วยกันตลอดไปครับผมขอบคุณมากครับ